สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ เรื่องในส่วนของการเข้าหัวแลนนะครับ แล้วก็สายแลนนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกันเรื่องในส่วนของสายแลนที่เป็น แคท ห้า อี นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นการพูดคุยในส่วนของสายแลนนะครับ ที่เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานนะครับ ที่กำลังเริ่มมีการ ปรับเปลี่ยนและนำมาใช้ทดแทนสายแลนประเภท แคท ห้า อี นะครับ ก็คือสายแลนที่เป็น แคท หก นะครับนะหรือ แคท หก นะครับที่ เริ่มมีการทยอยนำมาใช้กันในปัจจุบันนะครับ สำหรับสาเหตุที่เรานำ แคท หก มาใช้นะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าเจ้าตัว ชนิดสายแลนที่เป็น แคท ห้า อี นะครับ หรือ แคท หก หรือ แคท หก เอ นะครับ นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับ แคท ห้า อี กับ แคท หก หรือ แคท หก เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่มีความแตกต่างกันก็คือในรูปของลักษณะของตัวสายนะครับ แคท ห้า หรือ แคท ห้า อี เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีแกนกลางมาให้นะครับ แล้วก็จะไม่มี พลาสติกที่เป็นอยู่ตรงกลางนะครับ นะส่วน แคท หก อี เนี่ยก็จะมีพลาสติก แคท หก นะครับ หรือ แคท หก เนี่ยก็จะมีพลาสติกอยู่ตรงกลางกั้นระหว่าง สายคู่บิดเกลียวทั้งสี่คู่มาให้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ แคท ห้า กับ แคท หก ตัวนี้นะครับ ยังมีความแตกต่างกันในเรื่องของ ขนาดของแกนทองแดงนะครับ ซึ่ง แคท หก หรือ แคท หก เนี่ยเป็นสายแลนที่มีขนาดของแกนทองแดงที่มีขนาดใหญ่กว่าทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานและประสิทธิภาพในการรับส่งข้อมูลเนี่ย สูงกว่า แคท ห้า นั่นเองนะครับ ส่วนสูงกว่าเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลักษณะของสายแลนเรารู้ไปแล้วนะครับ พอมันเป็น แคท หก ปุ๊บ แกนทองแดงมันใหญ่ขึ้นปุ๊บ สิ่งที่จะแตกต่างออกไปอีกก็คือในส่วนของหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ถ้าเป็นหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เราจะเห็นว่าที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ คือหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับ แคท ห้า กับ แคท ห้า อี นะครับ จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็คือ แกนทองแดงจะถูกยัดเข้าไปในหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เนี่ยเรียงกันเป็นแนวนอนระนาบเดียวกันเลยนะครับ ดูจากภาพจะเห็นว่ามันเป็นระนาบเดียวกันนะครับนะทั้งแปดเส้น ส่วน แคท หก นะครับ เนื่องจากแกนทองแดงมันมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ฉนวนหุ้มจึงมีขนาดใหญ่กว่า จึงไม่สามารถที่จะเรียงเป็นระนาบเดียวกันได้นะ จึงไม่สามารถที่จะเรียงเป็นระนาบเดียวกันได้ พอเรียงเป็นระนาบเดียวกันไม่ได้ นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือเขาจะเรียงไขว้สลับเป็นฟันปลาขึ้นลงนะครับ นะ ก็เรียงเป็นสลับเป็นฟันปลาขึ้นลงอย่างนี้นะครับ จากภาพที่เราเห็น หรือจะเป็นภาพนี้นะครับ แคท หก แคท หก นะครับ หรือ แคท หก เนี่ยก็จะเรียงสลับเป็นฟันปลาขึ้นลง เหตุผลที่สลับเป็นฟันปลาขึ้นลงก็เพราะว่า ตัวฉนวนหุ้มกับตัวแกนทองแดงเนี่ยเมื่อแกนทองแดงมันใหญ่ขึ้นนะครับฉนวนหุ้มมันก็ กว้างขึ้นนะครับทำให้ไม่สามารถเรียงเป็นแนวนอนระนาบเดียวกันได้เหมือน แคท ห้า อี นะครับนี่คือความแตกต่าง นะครับก็อย่างที่บอกนะประสิทธิภาพก็จะดีขึ้นด้วยนะครับเมื่อแกนทองแดงใหญ่ขึ้นทีนี้เรามาพูดถึงประสิทธิภาพของสาย LAN ที่เป็น แคท หก นะครับ เรามาดู ประสิทธิภาพไล่ตั้งแต่ แคท ห้า เลยนะครับ แคท ห้า แคท ห้า อี นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจาก สาม บี บี นะครับ T Broadband นะครับ ได้สรุปเอาไว้ให้ประสิทธิภาพความเร็วนะครับประเภทของสาย แคท ห้า แคท ห้า อี แคท หก แคท หก เอ นะครับ แคท เจ็ด นะแล้วก็ไป แคท เจ็ด เอ แคท แปด นะครับก็มี ลักษณะแตกต่างกันนะครับอ่าเรามาดูนะครับตั้งแต่ แคท ห้า นะครับก็คือย้อนกลับไปอีกนะครับในปัจจุบันเราใช้ แคท ห้า อี นะปัจจุบันเราใช้ประมาณ แคท ห้า อี นะครับ เออถ้าเป็น แคท ห้า นะครับความเร็วในการรับส่งข้อมูลก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะครับก็คือ รับส่งข้อมูลที่ความเร็วหนึ่งร้อยเมกต่อวิ วินาทีนะครับ นะนี่ความเร็วสูงสุดของสายที่เป็น แคท ห้า นะครับส่วนที่เป็น แคท ห้า อี นะครับก็รับส่งข้อมูลได้ความเร็วสูงสุดที่หนึ่ง กิกะบิต per sec นะอันนี้ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการเข้าหัว LAN ด้วยนะครับก็คือหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ระยะทางในการรับส่งข้อมูลด้วยนะครับซึ่งสาย แลนพวกนี้นะครับก็จะรับส่งข้อมูล ได้ ไกลสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตรนั่นคือไกลที่สุดแล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะลากได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อที่อาจจะเป็นสายแลนที่เป็นคุณภาพต่ำ นะครับก็อาจจะ กางได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็คุณภาพสัญญาณก็จะ drop ลงไปจนถึงไม่สามารถเชื่อมต่อได้เลยก็มี นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกสายที่มีคุณภาพสูงนิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานที่ ระยะเวลายาวนานนะครับสายแลนเราไม่ได้เปลี่ยนกันทุกวันหรือไม่ได้เปลี่ยนกันทุกเดือนหรือไม่ได้เปลี่ยนกันทุกปีนะครับนะบางที่ สามปีห้าปีสิบปี ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็มีนะครับหรือบางที่ก็ตั้งแต่เปิดสำนักงานมาไม่เคยเปลี่ยนเลยก็มีสาเหตุที่ไม่เคยเปลี่ยนเพราะอะไรมันฝังอยู่ในผนังมันฝังอยู่ในกำแพง นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือ แคท หก นะครับความเร็วของ แคท หก เนี่ยอยู่ที่สิบ กิกะบิต per sec นะครับความเร็วสูงสุดนะก็คือส่งได้ที่ความเร็วสิบ กิกะบิตนะครับต่อวินาทีนะครับนะที่ความยาวสูงสุดประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับ นะถ้ายาวกว่านี้ก็อาจจะมีการ drop ลง นะครับโดยประมาณนะ ก็จะมีการ drop ลงทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่ออถามว่าแล้วเราจะเลือกสาย Cat ห้า Cat ห้า อี Cat หก นะครับเราเลือกจากอะไรล่ะ นะอันดับแรกเลยสิ่งที่เราเลือกนะครับหนึ่งเลยนะครับอินเทอร์เน็ตบ้านเรา ความเร็วเท่าไหร่วันนี้อินเทอร์เน็ตบ้านเราเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่สี่เมก คุณใช้นี่เลยครับ Cat ห้า ธรรมดาก็ได้ราคาถูกสุดเลย นะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเราไม่ถึงร้อยเมกใช้แค่นี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่บ้านคุณอินเทอร์เน็ตเป็นกิกะบิต นะครับหนึ่งกิกะบิตนะครับเราควรขยับและขยับมาเป็น Cat ห้า อี หรือถ้าใครที่เป็น Cat ห้า อี อยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้ขยับเป็น Cat หก ได้เลยนะครับในอนาคตเราจะต้องเปลี่ยนเป็น Cat หก กันหมดอยู่แล้ว นะครับ ก็จะได้รับส่งข้อมูลได้ เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนะครับเราก็จะเหลือแค่ Cat ห้า อี กับ Cat หก นะครับ ทีนี้นอกจากคุณภาพนอกจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตนอกจากโปรโมชั่นที่เราเลือกแล้วนะอุปกรณ์เราก็ต้องดูอุปกรณ์ของเราด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยรับส่งข้อมูลได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นใน part ของอุปกรณ์นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในส่วนของการเลือกใช้สายแลนนะครับนะในสถานประกอบการใหญ่ๆเขาก็ อาจจะเลือกใช้สายแลนที่มีคุณภาพสูงขึ้นไปอย่าง Cat แปด อะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับก็เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานประสิทธิภาพในการใช้งานระบบเครือข่ายที่สูงขึ้นในองค์กร นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปของสายแลนนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของภาคปฏิบัติกันนะครับในส่วนของการเข้าสายแลนแบบ Cat หก นะครับ นะก็จะมีลักษณะการเข้า หัวแลนที่แตกต่างกันไปตามชนิดของหัวแลนตามยี่ห้อตามรุ่นของหัวแลนนะครับซึ่งลักษณะก็อาจจะมีการแตกต่างกันนะครับแต่การจัดเรียงของหัวเนี่ยก็จะอยู่แบบนี้เหมือนกันหมดนะครับการจัดเรียงจัดเรียงของหัวเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะสลับฟันปลาหมดเลย นะครับแต่บางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะมีเขาเรียกอะไรขาล็อกแกนทองแดงมาให้นะครับเนื่องจากแกนทองแดงมันมันใหญ่มันมันใส่เข้าไปในหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ปกติก็ใส่ยากอยู่แล้วนะบางรุ่นบางยี่ห้อที่คุณภาพสูงหน่อยที่ดีๆหน่อยที่แพงๆหน่อยเขาก็มีบล็อกสำหรับ ล็อกสายแลนมาให้แยกต่างหากนะครับ นะส่วนอ่าบางรุ่นบางยี่ห้อทั่วไปตามท้องตลาดก็อาจจะไม่ได้มีนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพบกันในส่วนของ part ที่เป็นขั้นตอนการปฏิบัติเลยดีกว่านะครับ